หมูแฮม โชตินภา แก้วจรูญ ตัวแทนสาวไทยบินลุยเวที Miss Cosmo 2025 ที่ประเทศเวียดนาม พร้อมแรงเชียร์จากทั่วประเทศ กระหึ่มวงการนางงามอีกครั้งเมื่อหนูแฮม โชตินภา แก้วจรูญ Miss Thailand 2025 เตรียมออกเดินทางเป็นตัวแทนประเทศไทย ร่วมชิงมงบนเวทีระดับนานาชาติ Miss Cosmo 2025 ณ ประเทศเวียดนาม นับเป็นก้าวสำคัญที่จะพาเสน่ห์ ความสามารถและพลังความงามเชิงสร้างสรรค์ของสาวไทย สู่สายตาชาวโลก งานนี้แม่ปุ้ยปิยาภรณ์ แสนโกศิก ผู้กุมบังเหียนวงการนางงามไทย เดินหน้าร่วมส่งกำลังใจให้หมูแฮมอย่างอบอุ่น ก่อนออกเดินทางสู่ภารกิจระดับโลกครั้งสำคัญค่ะ
มันเมื่อกี้เราพูดกันอยู่ว่า ทันทีที่ขึ้นรถจากบ้านก็ยกมือไหว้ พระ แล้วมีความรู้สึกว่า ใจเต้นอีกแล้วอ่ะมันเดจาวูอ่ะ มันเอาอีกแล้วอ่ะมันเข้ามาสู่บรรยากาศของการเชียร์ที่สนุกสนานแล้วก็ ต้องลุ้นน่ะเพราะว่าทุกประเทศมากี่ประเทศนะลูกปีนี้80 บวกบวก
80 บวกเลยค่ะ
แล้วก็สวยๆกันเวอร์วังกันทั้งนั้น
ใช่
แต่ว่าหมูแฮมก็คิดว่าเต็มที่พร้อมใช่ไหมลูก
ค่ะ
กับการเตรียมตัวครับแม่หมูแฮมปีนี้เป็นยังไงบ้าง
คิดว่าก็พร้อมที่สุดแล้วล่ะในเวอร์ชั่นของหมูแฮม เพราะว่าเป็นสาวที่สวยหวาน แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มีความ มี inner มี energy มากพอที่จะไปต่อกรกับต่างชาติค่ะ
หมูแฮมครับ วันนี้บินแล้วกับการเตรียมตัวของเราตลอด
โอ้ยวันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ รู้สึกว่าเป็น energy แบบว่าความสุข เพราะว่าหมูแฮมอะก็เคยได้ไปเวียดนามครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 5 แล้ว ที่ได้กลับไปเวียดนามอีกครั้งหนึ่งก็จะบอกกับทุกคนว่าอยากให้เชื่อมั่นในตัวหมูแฮมนะคะ เพราะว่าตลอดเวลาตั้งแต่ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยเนี่ยไม่มีวันไหนที่เราไม่ฝึกฝนเลย เพราะว่าเรารู้ว่าเวที Miss Cosmo เนี่ยคือคุณภาพอะมันแบบต้องมากมากมากๆเลยหมูแฮมก็ คือฝึกฝนตัวเองใช่ค่ะ
มากมากๆเลย
หลังจากได้รับตำแหน่งคือฝึกฝนตัวเองมาตลอด ทุกครั้งที่ได้ไปเวียดนามอะค่ะ ก็จะได้เรียนรู้ว่าแบบโอ๊ยมีอะไรที่เรายังต้องพัฒนาตัวเองอีกบ้าง
อืม
ก็จะได้บทเรียนกลับมาทุกครั้ง และในวันนี้ครั้งที่ 5 จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะไปในฐานะ Miss Thailand เพราะว่าครั้งต่อไปเราจะไปในฐานะ Miss Cosmo เท่านั้นค่ะทุกคน
แรงมากเออ
จริงๆตอนนี้มีเวลาอีกประมาณ2 อาทิตย์เนาะตอนที่เก็บตัวที่เวียดนามอะค่ะยังกังวลอะไรอีกไหมคะตอนนี้
สองอัน ตอนนี้ไม่กังวลเลยค่ะ เพราะว่าคือรู้ไว้ว่าแบบ พอถึงนู่นนะมันจะมีบรรยากาศยังไง เพราะเราเคยแบบคุ้นเคยกับทีมงานของที่นู่น แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับเพื่อนๆประเทศอื่นบ้างแล้ว ก็เลยแบบมีความรู้จักกันบ้างแล้ว ก็คิดว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่แบบสนุกที่สุด เพราะว่าจะได้เจอกับผู้เข้าประกวดแบบว่าครบทุกคนค่ะ ก็เตรียมแค่แบบว่ากำลังใจ
ส่งพลังให้
ไปใช้ ใช่ไปใช้ชีวิตที่นู่นในทุกๆวันค่ะ
แฟนๆนางงามคาดหวังกับลุคที่จะไปโชว์ที่นู่น
กี่กระเป๋าคะลูก
กี่กระเป๋าคะปีนี้
ตอนนี้ 10กระเป๋าค่ะ ทุกคนก็คือ
กี่กระเป๋า
ค่ะ
จะบอกว่าเดี๋ยวจะเสิร์ฟเช้ากลางวันเย็น
ประมาณกี่ลุคอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะต้อง
เลย ก็รอติดตาม
ไม่เดี๋ยวแม่จะต้องไปคุยกับเฮนรี่ว่าขอรถโค้ชนั่งไปคนเดียวเลยแล้วกันเพราะว่ากระเป๋าเยอะมากนะคะก็
ใช่ค่ะ
อยากจะทำให้บรรยากาศของการประกวดมันกลับมาอีก
อ่า
ใช่
เป็น
ฮะ
ค่ะ
ภาพที่ทุกคนมันลุ้นว่าดูซิวันนี้มิสไทยแลนด์จะแต่งตัวยังไงเพราะประเทศอื่นเขาเก๋ไก๋ไม่ใช่แค่ประเทศเราเนาะ
ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องเต็มที่เลยว่าดูซิผ้าไทยจะไปกระจรกระจายไกลอยู่ที่เวียดนามหรือเปล่านะไปให้อีก80กว่าประเทศได้เห็นแล้วก็ตื่นเช้ามาหมูแฮมต้องขึ้นหน้าขึ้นผมยังไงเธอต้องขยันมากๆเลยนะหมูแฮม
ใช่ ใช่ค่ะคือ
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ เพราะว่าพี่มุกของเรานะคะ ก็ให้คำแนะนำมาแล้วว่าแบบแฮมจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่าจะเป็นการเหนื่อยที่แบบเรามีความสุขเราสนุกในทุกๆวัน ก็จะทำให้เต็มที่ตื่นเช้ามาแต่งหน้าทำผม
ถูกต้อง
แล้วก็เสิร์ฟลุคสวยๆ ให้แฟนๆ ได้รับชมในทุกๆวันค่ะ
แปลว่าเราจะเห็น energy หมูแฮมทุกวัน
เห็น energy ทุกวันแน่นอนค่ะ ทุกคนไม่ drop ไม่ drop เพราะว่าครั้งนี้นะคะ คือแฮมเต็มที่กับการประกวดมากๆ เพราะว่ามันก็จะคือแบบครั้งสุดท้ายที่เราประกวดอะเพราะฉะนั้นคือเราใส่สุดอยู่แล้ว ไม่มีอะไรจะต้องกักอยู่แล้ว
ใช่
จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบไม่เสียดายอะไรเลยในการประกวดครั้งนี้
นี่มีการคายตะขาบแน่นอนคำนี้
แม่ปุ้ยก็จะบินไปอยู่กับน้องตั้งแต่วันนี้เรื่อยเลย
<laughs>
ก็วันนี้บินไปส่งนะคะแล้วก็จะมีช่วงที่กลับมาก่อนแต่ว่าช่วงที่เพราะเดี๋ยวเขาจะต้องตะเวนไปหลายเมืองมากแล้วหลัง
ไหมคะ
ใช่
จากที่กลับมาใกล้ๆ final เนี่ยเราก็จะขนพวกเราเนี่ยไปเชียร์ข้อดีก็คือเวียดนามบินง่ายบินใกล้แล้วก็ค่งจะไปเชียร์กันเต็มที่แล้วก็คิดว่ามีแฟนๆพวกเราที่จะตามไปค่ะ
ใช
กับตารางกำหนดการ
ใช่
agenda คร่าวๆเป็นไงบ้างคะกับการประกวดครั้งนี้ครับแม่
ก็เขาจัดเต็มนะคะคอสโมจัดเต็มเขาเอานางงามไปหลายจังหวัดมากเพื่อจะโปรโมทการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
นี่วันนี้ พี่ๆน้องๆมาส่งกันเต็มเลยแพลวเข้ามาลูกมามันอยู่ข้างหลังเลยมาเลยซับมาพี่มา
สวัสดีค่ะ มาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แหมมาหมด
แบบนี้กับการเชียร์เราจะได้ดูรอบไหนสำคัญสำคัญบ้างคะ
หนูมาอยู่ตรงกลางสิ
ค่ะ ก็ในรอบ preliminary นะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ 17 แล้วก็รอบ final 20 ค่ะ ทุกคนก็จะบอกว่าคือ ในฮอที่เวียดนามอ่ะมันยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ จากที่เราเคยได้ไปดูงานช่วง Miss Cosmo เวียดนามนะคะ ก็คิดว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่แน่ ๆ แล้วก็จะมีรอบชุดประจำชาติด้วยค่ะ รอบชุดประจำชาติเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อน ใช่ก็รอติดตามเพราะว่าคือขนชุดประจำชาติไปตั้งใจแบบนำเสนอมากๆ ก็รอชมนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง
วันนี้เพื่อนๆมาส่งด้วย
ใช่ค่ะ คืออยากจะบอกกับทุกคนว่าแบบขอบพระคุณมาก ๆ เลย เพราะว่าหมูแฮมเข้าใจว่ามันเป็น
ไม่จะบอกว่า
เช้ามาก
ทุกคนมีภารกิจ
ๆ ใช
นะคะนี่อยู่
่
เจ้าแมนยูอยู่คลองหกแต่ก็ต้องมา
จริง
เพราะว่าอยากจะมาส่งพลังใจให้กับหมูแฮมไม่รู้ใช่ไหมว่า
ใช่น่ารักมาก
ไม่รู้ใช่ไหมนางสาวไทย
ๆ ใช่
Miss Global Mister Global มากันหมดดูน้องแพรวแต่งชุดนักเรียนมาเลยเนี่ย
ใช่น้องน้องมีสอบเอ็นดูมากอุตส่าห์แวะมา
เอ อ เออ
คือพี่น้องชาว TPN ของเราคือแบบว่าเราให้กำลังใจกันมาเสมอ แล้วก็พอได้เห็นว่าแบบเราจะต้องมีใครคนหนึ่งอะออกไปสู้ศึกแล้วแบบเพื่อนๆมาส่งแบบเนี้ยคือหมูแฮมแบบมีกำลังใจมากๆ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ
อ่ะอยากให้ตัวแทนพูดให้กำลังใจพี่น้องสาวคนนี้หน่อย
เอารุ่นพี่กับพี่
นี่เลย
ขออนุญาต
วันนี้ก็เดี๋ยวส่งมอบธงไทยแลนด์ให้น้องนะคะ ก็อยากให้น้องสู้ให้เต็มที่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสนุกกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ได้มากที่สุด แล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเองเลย เชื่อว่าน้องทำในทุกๆวันเนี่ยอย่างมีความสุขอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่น้องเตรียมตัวมา สิ่งที่น้องสู้มาตลอด มันเห็นผลแน่นอนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้อง
พี่การ
ค่ะ สู้ๆ คือไม่รู้จะพูดอะไร คือเหมือนกับว่าเห็นน้องมาตั้งแต่วันประกวดนางสาวไทยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าน้องมีของแค่ไปเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร คือเหมือนกับว่าทำให้เต็มที่ มีสติทุกรอบ แล้วก็อยากให้ relax อยากให้มีความสุข แล้วพลังบวกของเรามันจะส่งออกมาให้กรรมการเห็น แล้วก็แฟนคลับเห็นแน่นอน
เลิศ
วันนี้เป็นวันสำคัญอยากให้น้องๆ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจหมูแฮม ขอให้มงนะคะคว้ามงแรกของคอสโมกลับมา
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
Miss Global Thailand อวยพร Miss Cosmo Thailand ค่ะ
ค่ะ ก็เห็นพี่หมูแฮมเป็น inspiration มาตลอดตั้งแต่สาวประกวดเนาะก็ wish you the best of luck ค่ะ แล้วก็เห็น แบบ effort ที่พี่ใส่ในการแบบ practice แล้วก็ prepare สำหรับcompetition นี้ซับก็คิดว่าพี่จะทำได้ดีมาก ๆ แล้วก็เหมือนที่พี่ ๆ บอกมาแล้วว่า as long as you do your best ก็อันนั้นสำคัญที่สุดค่ะทำให้แบบ whatever position ที่พี่จะได้ไม่เป็นไร เพราะว่าชนะ hearts หัวใจของทุกคนที่ประเทศไทยแล้วค่ะ
น้ำแพรวอวยพรพี่สาว
ก็วันนี้เป็นตัวแทน top 5 นางสาวไทยเลย
เออ
ปีนี้ก็ อ่ะพี่ๆคนอื่นอาจจะมาไม่ได้ แต่ว่าหนูก็เป็นตัวแทนมา ร่วมส่งพี่หมูแฮมนะคะ ก็ทำให้เต็มที่หนูเชื่อว่าพี่สาวหนูคือมีศักยภาพ เป็น คนเก่ง เป็นแบบคนที่ทุกคนรักอยู่แล้วอะ ไปก็ ทำให้เต็มที่
อย่าร้องอย่าร้อง เจโล
อย่าแก
เจโลส่งพลังดีด้วย
พลังดี
พลังดี
คือวันนี้ทุกคนเห็นนะคะ สวยขึ้นมากพร้อมรับมงแล้ว ดาราสาวเวียดนามท่านใหม่
ฉีดยา
เออ
เออ
อยากให้หมูแฮม
ฝากให้แม่
อ๋อ
ฝาก
เป็นกำลังใจให้เราหน่อย
ขอกำลังใจ
ค่ะก็จะบอกว่าการเดินทางครั้งนี้มันเป็นการเดินทางที่สำคัญกับหมูแฮมมากๆแล้วอยากจะบอกว่าในทุกๆวันหมูแฮมเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆคือทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันจะไปได้ดีถ้าได้รับกำลังใจจากทุกๆคนที่ส่งมาให้หมูแฮมด้วยเพราะว่าตัวหมูแฮมเนี่ยมีกำลังใจเต็มร้อยอยู่แล้วที่จะมอบให้ตัวเองแต่ถ้าหากได้จากทุกคนที่แบบคอยดันหลังให้เราตลอดอย่างเงี้ยมันจะยิ่งแบบว่าพลังของเรามันจะยิ่งแบบคูณเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นหมูแฮมอยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะคะในทุกๆรอบอยากให้
เนี่ยมาถ่ายรูปตรงนี้
support สายสะพายไทยแลนด์แล้วก็ช่วยกันนะคะทำให้ทุกคนทั่วโลกเนี่ยได้เห็นถึงพลังของคนไทยว่าเราเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนแล้วก็จะทำทุกวันให้มีความสุขให้เต็มที่ให้แฟนๆรู้สึกว่าแบบภูมิใจในตัวหมูแฮมเพราะว่าหมูแฮมภูมิใจในตัวเองมากๆแล้ววันนี้ที่แบบ ตัวเองสู้มาถึงขนาดนี้ก็
ใจแม่มาพูดเก่งอ่ะ
ค่ะก็นั่นแหละค่ะกำลังใจจากทุกคนคือสิ่งที่สำคัญกับหมูแฮมมากๆก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหมูแฮมในทุกๆรอบแล้วในวัน final วันที่ 20 ธันวาคมนะคะถ้าหากใครสะดวกไปเชียร์ที่แบบหน้าติดขอบเวทีก็ไปได้นะคะที่โฮจิมินห์ซิตี้เพราะว่าเดี๋ยวแม่ปุ้ยของเราก็จะนำทัพ
ทำทับ
ใช่ TPN ของเราไปร่วมเชียร์จะบอกว่าครั้งนี้ประเทศไทยจะไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ
สุดท้ายเราอยากให้ได้ยินเสียงการแนะนำตัวของหมูแฮม ไทยแลนด์สักนิดหนึ่ง
โอเคค่ะ หมูแฮม โชตินภา แก้วจรูญ Miss Cosmo Thailand